โอ้ยฝนมาอีกแล้วอิสราเบล อ้าวพี่น้องเอ๋ยเขามา สำนักงานพี่น้องป๊าดน้ำไหม ฮัลโหลหญิงทำไมน้ำเยอะจังหญิง จ้าโอ้ย ฝนตกบ่เศร้าเลย เขามาสำนักงานกับอิสราเบลครับ ว่าสิมาตำบักฮุง ไปทอดไปกินกับทอดปลาแห้งนะครับพี่น้องเอาปลาแดกมาให้พ่อใหญ่อ้วนกับพ่อใหญ่ชัยกับเสียออกนำ ปลาแดกพี่โอเมก้าเมื่อคืนนี่เพิ่น จวดจัดให้แล้วสองกระปุก เอา ขี้ต้มเปลือดเปลือดอ้าว
ไม่
อิสราเบล ใช่ล่ะ ไม่ใช่เจ้ยขอตำบักฮุงในอยเด้อจ้าเด้อขออนุญาตละลาบละล่วงในเด้อมาในเด้อพาลูกไส้มาตำบักฮุงเสียไปกินกับทอดปลาแห้ง เดี๋ยวนี้
ตำตะบะฮุงบ่ตำกระเทยบ่
ตำเนี่ยลูกไส้ว่าจังไหนลูกไส้ตำกระเทยบ่ลูก
บ่อันนี้ก็ลูกคือกัน
บ่เสีย พ่อ ลูกคือกันติเออเอาสั่น
คันว่าใจเป็นลูกมันจะเป็นลูกเดี๋ยวมันเป็นผัวก็ได้
โอ้คัก
แต่ว่าบ่แน่หรอว่าหลอยนี่ก็อยากได้อยู่
เลิศ นั่นจังสั่นแล้ว
เอาที่นี่โทรไปที่ไหนโทรมาเครื่องผู้ใด
เอาที่นี่โทรไปที่ไหนโทรมาเอาปลาแดกไปให้เสียออกก่อนไปแล้วจังสิมาตำนี่บักฮุงยั่งอยู่ในพอดีตำเลยนี่
นี่ ไปแดกแกเอาไหมเบล
ไม่ใช่ปลาแดกผมนี่ไหม
เนอะ
ปลาแดกอัน ไอ้แล้วเสือให้อันนี่ไงปลาแดกปูบักใหญ่เลยนี่ไม่ต้องเอามาเบลเบล นี่ ขวดสองขวดสามขวดผมไม่ต้องเอามาหรอก บอกถึงว่าเอาปลาแดกตัวนี้ไหม ไปให้ปลาอ้วนนี่ไหม โทรศัพท์ผู้ใดตะลืดตะลืดอยู่นี่ สาระออกอ่ะ
โอ้ได้ปลาแดกติ
เอาปลาแดกมาให้ออกอัน พี่โอเมก้าไหม เอาไปปลาอ้วนนี่ละ สิไปตำบักฮุงได้บาทนี่ โอ้ยเออมา มันย่างซาไว้บอกอิสราเอลบอกซอเตือยไงนี่เตือยเตือยเตือยอยู่
ว้าย
เอา
โอ
ปลาแดก้ ให้ปลาอ้วนให้
เอา
ปลาใช่ให้น้ำกันละอยู่เนี่ย
ขอบคุณขอบคุณยกขั้ว
ของพี่โอเมก้าหรือว่าพี่เบนโซ
ยกขั้วนี่แล้ว
เออเอาไว้นี่ละ
ขอบคุณหลายเด้อผู้ใดเมาให้
นะครับ ของพี่เบนโซ
โอ้พี่เป็นโซ่
ครับผม
ปลาร้า
ปลาละ
จานหลอยสองกระปุกใหญ่
ครับผมโอเคครับ
ขอบคุณมากๆขอบคุณมาก
ครับปะปะนี่หาตำบักฮุงไปเด้อไปกินข้าวน้ำเด้อบุได้สิไป มาตำบักฮุงก่อนเอาลูกตู่สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีย่ำมือสวย
น้องสวย
ผู้ใดล่ะนั่งอันกินข้าวอยู่นี่โอ้น้องโรส
ครับ
นางเอกสาวค่อยนี่ตัวนี้น้องโรสนี่กับครูมิมี่โอ้ยสวัสดีค่ะ
ข้าวยัง กินน้ำเนี่ยกินน้ำเนี่ย
เอาผู้ใดมานั่งไล่สุดอยู่นั่น
ฮะ
เอา
ผู้สาวผู้สาว
ผู้นี้ที่ไปกินนั่นซอยจูน้ำมือขึ้นนี่
มึงกินยังไงล่ะ
โอ้นี่แหม่ไปนั่งกินซอยจูน้ำข่อยเบิดขึ้นในเบิดขึ้นนี่โอ้ยนางเอกปั่นข่อยไหม คิวซี่
โอ้
นั่งไล่สดเสยเลยบาดเนี่ย
เรื่องบางงามนี่ก็น่าแป้งขาวทำเนี่ยโอ้
เพิ่นแต่งหอดหน้าไม่เอาแน่นอนขนาดเลยว่ะโอ้สวัสดีค่ะ
บอกไปทาเมื่อกี้นี่ไง หวานมากๆหวานกว่าน้ำตาล
อาบน้ำแล้วบ่ได้สุดเมื่อคืนนี่ตัวเนี่ย
อาบแล้ว
อาบแล้วแต่ว่าใส่สุดเก่าโอเคโอเค
อาบเสร็จแล้วก็ใส่ชุดเดิมแล้วเพราะว่าก็อาบตอนเย็นแล้วก็เปลี่ยนใหม่
โอเคเอาแล้วแต่คิวซี่เลย เมื่อคืนไปกินซอยจุน้ำกันได้เมื่อคืน
เขา บ่
ว่าสิมาตำบักฮุ่งครับลุงตู่
เอากินน้ำกันนี่ไม่ต้องตำแซ่บแซ่บเลย
ครับ
ตำแซ่บ
เอากินเลยกินเลยเดี๋ยวผมจะตำไปกินที่บ้าน
เมื่อเราซอยจูนะ
โอ้ยพุ่นผู้กินเบิดนะ
ดูส่วนนะ
คิวซี่น่ะกินเบิดเมื่อคืน
โอ้ยไม่ได้กินที่โดนนะ
ไปหอดเขียงมันบ่มีซีน
ฮะ
ออกมาซื้อเอาอยู่ร้านลาบเขาเจ้าไหม
โอ้ยวัดพระเหรอครับทุกพี่ครับ
อ่ะ บ่ฮู้คือกันครับแต่ว่ามาซื้ออยู่ร้านมันแหม
โอ้
ไปเขียงบ่มี
ไปจะทุ่มครับ
ไปประมาณ 3-4 ทุ่มละเมื่อคืนน่ะ ปกติมันจะมีแล้วไงแต่ว่าเขียงมืดตึ๊บตื้อเลยไม่เปิดไฟเลย เออเอาพูดละ
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บเลย
นางไล่สดอยู่กับอันป้าน้อยพุ่นละ นางเอกช่อง ผู้ใหญ่บ้านโปรโมทให้ดังปุ๊บขึ้นเดียวเลยบาทนี่ผู้ใดก็ต้องการตัวบาทนี่มีแต่คนอยากเอาไปออกช่องบาทนี่เออเอาลองเบิ่งสิละเจ้าพอดังแล้วบาทนี่ก็ได้อัน
ตัวหมดกูเนี่ย
ฮะเนี่ย น่ะผู้นั้นดังแล้วแต่ผู้นี้บ่ทันได้ดังบัดเนี่ยนี่น้องโลดข่อยนี่บ่ทันดังนี่เฮ็ดจังได๋ก็สิโปรโมทใหม่ที่แรกก็โปรโมท QC ก่อนเด้ เออบอก QC มาสมัครนำผู้ใหญ่บ้านเด้อว่าซั่นเพิ่นก็มาสมัครเมื่อวานนี่ก็เลยโปรโมทให้ดังเลยบัดนี่
เอากล้องมาดูสมัยดังนะ
บัดนี้น้องโลดนี่เฮ็ดจังไดเนาะน้องโลดนี่เนาะนางเอกสังข้างเงาะแก่ข่อยนี่
นั่งดูดตีนไก่
นั่งดูดตีนไก่อยู่โอ้เฮ็ดจังได๋น้องโลดจังสิดังคือเขาเนาะ
นั่งดูดตีนไก่
QC ไปไกลเลยได้ QC ตอนนี้ ตั้งแต่ไปบ้านจานหลอยกลับมาเมื่อวันก่อนเนี่ยผู้ใหญ่บ้านจับถ่ายคลิปว่าจะมาสมัครตลกก็สันดังเลยบัดนี้
ไปไกลยังได้คำนังอยู่
ไกลแล้วไกลแล้ว เออโอ้อิสราเอลซับนี่ก็อยากเล่นน้อยเบลเนาะเพิ่นแฮงเว้าอยู่บอกเบลอย่าให้มันเล่นดูที่ตัวเดียนหลายมันเสียบุคลิกว่าซั่นเขาเจ้าว่าแต่เป็นขี้กากก็บ่แห้งแล้วเขาเจ้าว่า <laughs> นี่เฮ็ดจังได๋สิปั้นอัน
นางเอกรถ
นางเอกโลดนี่แหม เฮ็ดจังได๋เนาะนี่เนาะหาคอนเซ็ปต์ไปก่อนเพราะว่าอัน QC ก็ปั้นเป็นตลกไปแล้ว
ต้องปั้นคู่กันใช้ออกกับดังเลย
แต่ว่าอัน ถ้าอันผู้ใหญ่บ้านแล้วว่า ผู้ใหญ่บ้านแล้วว่าสิปั้นอัน QC แต่ว่า ตามสเต็ปไหมอิหยังก่อนแล้วว่าเดี๋ยวจังว่ากันเออนะ <laughs> เอากินข้าวแซ่บๆบัด ฮะ นี่ไงคู่มีนี่ไงกำลังสิปั้นอยู่เนี่ยว่าเสียเราเฮ็ดแบบว่าอัน ปั้นแบบนี้ไหม สร้างกูอยู่ไสนี่ไหม โอ้ได้การเลยนี่
ปั้นก็จะเฮ็ดมันหลุดมือเลยนะ
บ่หลุดมือดอกหลุดมือบ่ได้แม่เจย
บ่แม่นโอ้นี่เด็ดปั้น
แต่เบิ่งดูบักเบลมันเล่นมันอยากเล่นอยากเล่นได้คันเห็นกล้องมันอยากเล่นโลด
เอา
เล่นไปแล้วบัดนี้ก็มันก็บ่ได้มันก็น่าลานั่น
มันก็จะเป็นหยังกะยุกับเจ้าตัว
นั่นเห็นบ่มันก็ลี่อยู่ซั่นไอ้บัดนี้มันก็น่าลามันเล่นแล้วมันก็น่า
มันแอบมากข่อยบอก
โอ้สิแม่นว่าจากนั่นจังซั่นล่ะน่าละลาดอกอิสระ
ผู้ชายเฮ็ดจังสิผู้ชายแอบมากข่อย
แม่น
เจ้าก็บ่เฮ็ดแน่
บ่แม่นเพิ่นอยากเลยติ
ปั้นแต่ทั้งนั้นนะกับปั้นผู้น้อยๆทั้งนี้แน่
โอ้จังแม่นน้อย
ปั้นผู้งามๆ
ใส่ละถ้วยให้เอามาสองใบเนี่ยเอาอันใบหนึงไปตักอันต้มไก่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ใส่จอเจ้ยอยู่บ่
มันบ่มีซื้อแสดงว่าของข่อย
อันนี้คันบ่มีซื้อนี่ของเจ้ยเบิดติสั่น
จอลอยนั่น
โอ้ยเนาะบ่
เบลรัดของแม่ไปได้นี่
บ่ลอย ของข่อยมันเป็นบ่ลอย
เอาบ่จอลอย
บ่
เจอลอยแน่
บ่ อ่ะมาพี่น้องเอ้ยมวนซืนโฮเซลกันสำนักงานคือเก่าคือเดิมช่วงบ่ายช่วงหยังก็เพิ่นว่าสิมีการซ้อมมื้อนี้ก็จะได้ออกมาซ้อมนะครับแต่ว่าตอนนี้สิตำบักฮุงฮะ
มีกระสอบแล้วบ่
บ่ได้ใส่กระสอบตัว
เอาซ่อมจังไหนให้มันซ่อมบ่ใส่กระสอบ
มวยแม่
อันนั้นมันมวยตัวนั้น
เอาติก็จะได้อีตุ่มกับข่อยข้างนอกกับใหญ่กัน
อันนั้นมันมวย
จังมวย
อันนี้มันหวดหวดกับมวยคล้ายๆกัน เออโอ้ยหยังวะ <laughs> เว้านัวหัวมวนกันอยู่สำนักงานสิตำบักฮุงก็ได้พี่น้องเด้อบัดนี้เอามากินอยู่เฮือนเฮาพุ่นละ
เอาบ่ตำมะกอก
บ่ตำบักกอจังไหนบ้านเขาเอิ้นบักฮุงแต่ว่าบ้านอิสราเอลบ่เอิ้นบักฮุงเด้อ
เอิ้นหยัง
บักสว่าง
แม่แกงอีหลี
เบิ่งดูต้มไก่นั่นปาดเถอะเอ้าต้มไก่หรือแกงเห็ดนี่
แกงใส่ไก่
เอาใส่เห็ดนางฟ้า
โอ้เอายาวหลายๆมันสิกินบ่เบิด
เจ้าบ่หาซ่านไปหานางฟ้าอยู่ไกลดอกหาอยู่ในหม้อ
บ่เออเอาละซ้ำนี่ละมันกินบ่เบิดตักไปหลายๆกินบ่เบิดเสียดายมันเนาะครู่
ก็ต้องกินให้มันเบิด
ครู่มีมี่โอ้คิวซี่ดังแล้วก็สิบ่ไปหากันอยู่เฮือนน่ะเนาะบัดนี้เนาะตอนนี้กำลังออกไล่สดอยู่ทางพุ่น
บ่ยากไอ้ร้อย
ทำไงคุยจะกล้าอันคุยด้วยทีนี้
เออ
ไปหาเจ้าบ่บอกผู้ชายเอิ้นมันไปเด้อ
บ่เมื่อคืนในไล่สดก็แล่นไปหาเด้เมื่อคืนไล่สดกินซอยจุเพิ่นก็ไปเมื่อคืนนี่เออ
อันทำยังไงครูมิมี่จะกล้าเรียกใช้งาน
น่ะเลี้ยวแล้วบัดนี้เจ้าสิกล้าใส่เขาติบัดนี้คิวซี่เป็นดาราแล้วเป็นดังแล้วมาเฮ็ดจังไดบัดนี้เนาะโอ้ยเฮ็ดจังไดบัดนี้ครู่มีมีมาสิกล้าใส่ละบัดนี้มีมีมาเต้นท่านี้หน่อยเฮ็ดจังไดบัดนี้เนาะโอ้ยบัดนี้ยังแต่โลดข่อยนี่แหละในน้องโลดข่อยน่ะโลดเสียออกเนี่ยออกไปใส่มันก็บ่เห็นออกอ๋อออกอยู่นั่น
หูเด้อ
หูได้หู
อาจารย์ร้อยอันได้เบิ่งคลิปยังก็ที่ว่าเขาเฮ็ดอะไรก็ฮะได้ดูยังโปรโมทที่คลิปที่ว่าทำสองคนน่ะ
ออกรถน่ะบ่
ที่เราชวนไปกินก๋วยเตี๋ยวอะนะ
อ๋อ
อะไรนะ
โอ้มนต์รักเกียรติที่เอะ
เรื่องดังนะมันมีคน
เออว่าสิเฮ็ดอันนั้นอยู่ว่าสิเฮ็ดอันล่ำเรื่องสันๆอยู่ยังวะสังข้างงอแค่แหมเออเขามีสังท่องงอปลาของเฮาสังข้างงอแค่แหมแต่ว่ายังบ่ทันได้มีเวลาเฮ็ดเพราะว่าน้องยังค่าซ้อมอยู่ต้องหาเวลาว่างๆทำใช่ซ้อมหนักซ้อมหนักตอนนี้ หลังวันที่20ไปนี่ยิ่งห้ามป่วยห้ามลาห้ามขาดห้ามตายห้ามทุกอย่างเลยไม่ใช่อันไม่ใช่คู่วีเราบอกเมื่อวานไม่ใช่ดอน
เมาได้ไหมเมาได้ไหมห้ามเมา
เอ้า กินข้าวกันทางนี้ คุณครูเพิ่นกำลังซ้อมฟ้อนอยู่ทางพุ้นนะครับ ครูซ้อมฟ้อนอยู่ทางพุ้นนะครับพี่น้อง เพิ่นถ่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ แอบถ่าย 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 <laughs> จักหน่อยน้องๆ มากะสิได้มาซ้อมนะครับ ครูเพิ่นกำลังสิลงท่า อิหยังก็เขาเจ้าเอิ้น ศิลปะวัฒนธรรมเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ วัฒนธรรม
วัฒนธรรม
อันนี้
เป็นชุดโชว์
ฤดูกาลนี้เราใช้ครูหลายสาย หลายอาชีพ
หลายสายสาขา
ใช่ ใช่
เออ หลายสายงานมาใส่กัน สุดยอดเลยนะครับพี่น้อง ปีนี้ถือว่าสุดยอด แล้วก็มาแฮง มาแฮงทางด้านที่พี่น้องบ่ทันฮู้นะครับ ใช้คำนี้ดีกว่า มาแรงทางที่พี่น้องยังไม่รู้ แต่บางคนอยู่ในอันคอมเมนต์ต่างๆ บ่ว่าช่องต่างๆ มีคอมเมนต์โสกันสนั่นนะครับ แต่ว่าตื้นลึกหนาบางพี่น้องบ่ทันฮู้ หลายแนวหลายอันเด้อพี่น้องเด้อ อู้ หลายแนวหลายอันเว้าบ่ได้ดอก เออ ซ้ำพี่น้องเพิ่นโสกันนั่นล่ะ เห็นบ่ นั่นคอมเมนต์นำช่องต่างๆ นานา ช่องข่าวช่องหยังจังซี่คอมเมนต์ โอ้ย เบิ่งมื้อนึงกึ่งสือเลย เอา จั่งถ่าเบิ่งผลงาน ถ่าติดตามกันไป
เอาติดตามช่องไหนครับ
ครับ
ติดตามช่องไหนจะรู้จัก
ติดตามได้ทุกช่องครับ ของทีมงานเพชรลำเพลินเฮานะครับ นอกจากว่าอันผู้ลางคนเพิ่นบ่ได้ติดตามเพิ่นก็สิบ่ฮู้นะครับ
วงเราไม่ได้เงียบนะครับ
ไม่ได้เงียบ
เราซ้อมหนักทุกวัน
นี่เห็นบ่ ครูมิมี่เราว่าแล้ว ซ้อมหนักทุกวันนะครับ <coughs> อ่ะ โอเค บ่รบกวนแล้ว
อาจารย์
ไปตำบักหุ่งก่อน
ได้ยินข่าวว่าเป็นตลกคืออลังการงานสร้างเลย ตลก เขาว่าม่วนครับ คนนั้นเป็นอะไรให้ได้เบิ่งเหรอ
ตลกผู้ใดเด้อ ตลกผู้ใด
ชุดใหม่นะ
โอ้ บ่ทันได้อันนี้ บ่ทันได้ซ้อมกันอยู่ เพราะว่าตั้งโครงไว้สามเรื่องซื่อ
ๆ บ่เห็นเขาเซิร์ฟนะ เขาก็ว่าม่วนคักม่วนคักนะ
เอา จั่งว่ากัน เออ จั่งว่ากัน
คำนี้ขาย คำนี้บ่ขาย
จั่งว่ากัน จั่งว่ากัน ตำบักหุ่งก่อน เอา โอเค พี่น้องครับ ขออนุญาตเอาซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง จวดจาดฟาดบึ้ม